มินาซังโคนิจิวะสุขสันต์วันสงกรานต์ย้อนหลังด้วยครับช่วงนี้อากาศร้อนมาก ร้อนแบบ เอาไข่ไปทอดกลางแดดยังได้อะร้อนขนาดนั้นเลยอะวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมเกี่ยวกับ Anime เป็นเกมแบบ Mugen นะรู้จักไหมเกมแบบภาพ 2D ต่อยกันอะเออสนุกนะเอาไปเล่นเวลารอเพื่อนอะเวลารอแฟนซื้อของอะไรเงี้ยมันเป็นแบบ เล่นระยะสั้นๆได้ไม่ใช้เน็ตด้วยอะเกมสนุกมากครับตัวละครเยอะด้วยเดี๋ยวพาส่องดูตัวละครนะมาจากหลายเรื่องจริงมี บีชเออมีบีชแล้วก็มีนั่น นารูโตะ นารูโตะคือมี10กว่าร่างอะเออเยอะจริง มี SAO มีคิเมสึโนะเยบะ มีอันนี้อินเด็กใช่ป่ะเออ มาจากเร็วกันฮันเตอร์ก็มี กินทามะวันพันช์ เยอะมากครับตัวละครมีคาเนกิ มีอินุยาชะ โกโจ เยอะแบบเยอะมาก เล่นไม่มีเบื่อถ้าแบบเอามาเล่นแบบไอเครียดอะ พักจากเกม MOBA เกม FPS บ้าง อันนี้สนุกจริงครับผมเดี๋ยวผม test skill ตัวละครให้ดูสองสามตัวมีโจโจ้ด้วย แล้วก็ดราก้อนบอล เออ วันพีช เยอะจริงครับตัวละคร มีจากอันนี้เรียกอะไรวะ จำชื่อไม่ได้มาจากอะไรสักอย่างวะ แต่ขอคิดแป๊บ เออไป search มาแล้วมันมาจากโทโฮเออเป็น โทโฮโปรเจกต์อะเป็นเกมแบบยานยิงอะปิ้วปิ้วปิ้วแบบเกมโคตรยากอะเคยเล่นอยู่เดี๋ยวลอง test ตัวละครให้ดูครับเดี๋ยว เดี๋ยว test อาคิริโตะแล้วกัน แล้วก็ นี่ดู ชอบร้านบอลครับชอบตอนเด็กตอนโตก็ชอบอยู่ มีด่านให้เลือกด้วยเยอะมาก มีแบบ SL ด้วย มีแบบจากนารูโตะด้วย อันนี้มาริโอเออ ก็จะเป็นปุ่มครับเป็นแบบ ปุ่มจากอะไรวะ เออเป็นปุ่มของ PlayStation แต่มันดูรกมากปุ่มโคตรใหญ่อะ น่าจะปรับได้เลยเออ อันนี้เดี๋ยว จะลองตีมา โคตรเท่อะดูโทรศัพท์ไม่แรงก็เล่นได้นะครับ มันกินสเปคไม่ค่อยเยอะอะโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้ค่อยแรงค่อยแรงมันก็ลื่นเออ ดู skill เท่อะไม่ระเบิด แบบเล่นไม่คลายเครียดอะเออมันเป็นเล่นเล่นแบบระยะสั้น เท่จริง ส่วนอันนี้เป็นช่องคนที่ทำเกมนี้ให้เราเล่นครับ ไปสนับสนุนช่องเขาด้วยครับ เป็นช่องหลักเขาเขาจะได้ทำมาให้เล่นเยอะๆเดี๋ยว ลิงก์โหลดเกมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ครับ นี่ครับมาจากคลิปนี้แหละ โอเค มาสนับสนุนเขาด้วยครับ กด sub <laughs> กด sub กด sub กดไลค์เขาด้วย ลิ้นพันโอ้โห